หลังจากที่สารคดีเรื่องน้ำพริกผ่านไปแล้วห้าตอน เริ่มจากน้ำพริกนครบาล ไล่เรียงมาจนถึงน้ำพริกมาตรฐาน หรือน้ำพริกที่ใช้กะปิเป็นหลัก จนเป็นที่เล่าขานว่า หากผู้ใดต้องการผ่านไปยังสำรับน้ำพริกขั้นที่ซับซ้อนซ่อนใจความกว่านี้ ก็ต้องตำน้ำพริกมาตรฐานให้อร่อยเสียก่อน มากกว่าอื่นใดทั้งหมด ยิ่งเวลาผ่านไป ความลุ่มลึกของน้ำพริกยังเปรียบเสมือนกระจกเงาบานเขื่อง ที่ใช้สะท้อนให้เห็นแก่นแท้ของความเป็นไทย ศิลปะก้นครัวที่ใช้รับประทานเลี้ยงดูปูเสื่อผู้คนจากรุ่นสู่รุ่น น้ำพริกบางขนานอย่าว่าแต่รสชาติเลย แม้แต่ชื่อยังฟังแล้วไม่คุ้นหู หากแต่เมื่อได้ลองลิ้มแล้ว กลับให้ความรู้สึกอร็ดอร่อยเป็นสุขระคนไปกับทุกข์ เป็นสุขที่ได้ทานของโบราณของไทย ส่วนทุกข์นั้นเกิดจากความเป็นห่วงที่เป็นส่วนใหญ่ หนังสือน้ำพริกตีพิมพ์ครั้งแรกในคอลัมน์ซอยสวนพลู จนนำมารวมเล่มตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จนถึงปัจจุบัน น้ำพริกผ่านการตีพิมพ์มาแล้วถึงห้าครั้ง ครั้งหลังสุดจัดทำโดยสำนักพิมพ์ดอกหญ้า สองพัน ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นั่นแสดงให้เห็นอย่างหนึ่งว่า เจตจำนงของผู้ประพันธ์ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชได้สำเร็จผลแล้ว ท่านได้เขียนครั้งหนึ่งเพื่ออธิบายความเป็นมาของหนังสือว่า ที่เขียนเอาไว้เพราะไม่อยากให้อยู่แต่ในสมองที่นับวันก็ยิ่งจะลืมเลือนไป แต่อยากเขียนให้เป็นตำราเพื่อเอาไว้ให้ลูกหลานได้สืบทอด หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์หาได้มองน้ำพริกเป็นแค่ของกินหรือเครื่องจิ้มไทยแท้ แต่กลับเป็นหมุดหมายสำคัญเพื่อชี้บ่งว่าคนไทยเป็นชนชาติที่มีความพิถีพิถัน มีวัฒนธรรมการกิน มีการปรุงแต่งและการจัดอาหารได้งดงามอ่อนช้อย ขณะเดียวกัน รสชาติที่จัดจ้านก็รับกับความเป็นไทยอย่างแท้จริง ในช่วงต้นของบทที่หกซึ่งกล่าวถึงน้ำพริกอีกถ้วยหรือน้ำพริกกระท้อน ท่านได้มองไปยังอนาคตว่า ต่อไปคนไทยจะอพยพไปอยู่บนแฟลตหรือบนคอนโดมิเนียม การจะปรุงแต่งอาหารให้เอิกกระเริกแบบดั้งเดิมเห็นทีจะเป็นไปได้ยาก มากกว่านั้น ด้วยครรลองชีวิตที่นับวันก็จะยิ่งบีบรัดเร่งด่วน แต่ลำพังแค่จะตำน้ำพริกสักถ้วย ก็คงจะพอทำได้ไม่ให้ใครต้องเดือดร้อน ท่านเขียนสิ่งนี้ไว้เมื่อกว่าสิบปีมาแล้ว หันมามองดูในวันคืนปัจจุบัน วัฒนธรรมการกินอยู่แบบไทย หลายๆ ครั้งกลายเป็นสิ่งที่ถูกมองข้ามด้วยสายตาละเลย คนไทยรุ่นใหม่มุ่งเน้นไปยังกิจกรรมชีวิตที่ใช้ความเร็วเป็นปัจจัยหลัก ซื้อหาเร็วๆ ปรุงเร็วๆ กินเร็วๆ และอิ่มเร็วๆ เพื่อจะนอนเร็วๆ ตื่นเร็วๆ ออกไปทำงานให้ประสบความสำเร็จเร็วๆ คนไทยยุคนี้จึงเหมือนมีชีวิตเหมือนติดปุ่มกรอไปข้างหน้า กับข้าวของกินจากที่เคยละเอียดอ่อน ถือเป็นความสำราญบันเทิง หลังจากกรำงานมาทั้งวัน บัดนี้เป็นได้แค่กิจวัตรส่งเดช อาหารไทยแท้หลายๆสำรับรุ่นพ่อแม่ปู่ย่าเริ่มร่อยหรอจนแทบกลายเป็นของกินสาบสูญ และขณะเดียวกัน ขณะที่เรากำลังเดินทางออกค้นหาวัฒนธรรมของชาติ บางครั้งเราก็ลืมไปว่า มันอยู่ใกล้เพียงแค่รวบช้อน
ร้อนหรือหนาวก็เท่านั้นมันต่างกันแค่ทางเดินทุกสุขหรือจะผ่านไปเราสุขใจในแดนทองรุ่นแค่ไหนแค่สองมือข้าวสากมือได้ลงท้องเปลี่ยนผักปลาเป็นอาภรณ์จัดลงจานละลานตา
น้ำพริกที่ใช้ผลไม้เป็นเครื่องปรุงหลักไม่เพียงแต่ผลไม้ไทยเท่านั้นยังสามารถใช้แอปเปิลเขียวมาพัฒนาได้อย่างเข้ากัน หลักการคือผู้ปรุงต้องผ่อนมะนาวลงบ้าง เพื่อให้รสชาติของผลไม้ได้แสดงคุณค่าอย่างเต็มเปี่ยม แต่หากไม่ถึงรสที่ต้องการก็อนุญาตให้บีบมะนาวได้บ้างตามสมควร นอกจากผลไม้แล้วส่วนผสมอีกอย่างที่น่าสนใจคือมะอึก หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ได้เขียนว่า เมื่อกล่าวถึงมะอึกหากเป็นสมัยก่อนคงไม่ต้องอธิบายมากเพราะเป็นที่รู้จักกันดี แต่เมื่อบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเห็นทีจะต้องบอกเสริมว่า มะอึกที่จะใช้เอามาตำน้ำพริกนั้นต้องหาวิธีที่จะเอาขนอ่อนๆที่ติดอยู่กับผิวออกเสียก่อน จะใช้มะอึกถูกันเองหรือจะใช้กระดาษทิชชู่พับสองสามทบแล้วเช็ดผิวออกหมดก็ได้ เมื่อขนออกหมดแล้วค่อยผ่าออกเป็นชิ้นเล็กๆเอาไปตำน้ำพริก ถัดจากมะอึกก็เป็นผลไม้ที่ใช้คู่กับมะนาวได้แก่ผลส้มเรียกว่าส้มเหม็น เดี๋ยวนี้แทบหาไม่ได้แล้ว กล่าวโดยสั้นๆว่าส้มเหม็นคือส้มลูกเล็กๆที่ชาวสวนปลิดออกเพื่อให้ส้มที่เหลืออยู่บนต้นเติบโตและขายได้ราคา ส่วนส้มที่ปลิดออกเขาจะเอาไปทิ้งในคลองแม้จะเป็นของเหลือใช้แต่ก็มีคนเก็บมาขายในตลาด เป็นส้มผลเล็กๆที่ให้รสชาติแปลกลิ้น รวมถึงมีกลิ่นอันเป็นเอกลักษณ์ ส้มเหม็นนี่เองเป็นอีกหนึ่งกลไกที่ทำให้น้ำพริกนครบาลน้ำพริกถ้วยแรกในบรรดาน้ำพริกยี่สิบหกสำรับออกมามีรสชาติอร่อยเหมือนขึ้นสวรรค์ ส้มเหม็นนอกจากจะใช้ตัวน้ำส้มแล้วผิวยังฝานออกใส่ในน้ำพริกได้อีกด้วย ถือเป็นการเสริมรสชาติและเสริมกลิ่นไปในตัว ถัดมาเป็นส้มซ่าซึ่งยังพอหาได้แต่ก็เริ่มหาซื้อยากแล้ว น้ำพริกกระท้อนเครื่องปรุงมีกระท้อน กุ้งแห้ง หรือปลากรอบ กระเทียม กะปิ เกลือ พริกขี้หนูพริกเหลืองพริกแดง น้ำปลา น้ำตาลปึก น้ำมะนาว หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์บอกสูตรลับว่าถ้าใครเป็นคนติดเครื่องน้ำพริกแบบดั้งเดิม ก็ให้ติดมะอึกกับมะนาวเข้าไปด้วยไม่มีข้อห้ามใดๆทั้งสิ้น ส่วนเครื่องปรุงที่ท่านบอกว่าให้ใช้กุ้งแห้งหรือปลากรอบ ใครจะใช้อะไรก็ให้ดูตามเศรษฐกิจ เพราะสมัยนี้ปลากรอบไม่ใช่อาหารธรรมดาสามัญเพราะมีราคาค่อนข้างแพงถือเป็นเครื่องปรุงชั้นดี ดังนั้นปลากรอบจึงถูกนำไปทอดหรือจิ้มน้ำพริก ดูออกจะคุ้มค่ากว่าเอาไปโขลกเป็นน้ำพริกหรือน้ำแกง อย่างไรก็ดีปลากรอบเมื่ออยู่ในสำรับท่านก็เห็นว่าเป็นรูปธรรมที่เรียบง่าย การที่มันถูกตีค่าว่าเป็นของกินชั้นดีก็เพราะราคาที่แพงขึ้น หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เขียนเสริมความคิดเห็นด้วยอารมณ์ขันแกมเสียดสีว่า แค่คิดถึงราคาปลากรอบว่าเดี๋ยวนี้กิโลกรัมละเท่าไหร่แล้วก็ขนลุก วิธีทำขั้นแรกปอกเปลือกกระท้อนเพื่อเอาหนังออกมิให้มีรสฝาด เมื่อผ่าออกแล้วให้ใช้มีดกรีดลงไปที่เนื้อจนถึงปุยที่ติดเมล็ด จากนั้นโขลกกุ้งแห้งหรือปลากรอบ ท่านเสริมอีกครั้งว่าถ้าอยู่กันสองคนสามีภรรยาแนะนำให้ใช้ปลากรอบเพราะมันอร่อยกว่า ตำกินกันสองคนคงไม่ทำให้รวยขึ้นหรือจนลงแต่อย่างใด แต่ถ้าครอบครัวมีสมาชิกมากอยากประหยัดก็เลี่ยงไปใช้กุ้งแห้งแทน แต่ไม่ว่าจะเป็นกุ้งแห้งหรือปลากรอบ ก่อนจะนำมาตำน้ำพริกต้องเอาไปปิ้งก่อน จากนั้นจึงโขลกกับเกลือกระเทียมกะปิให้แหลกเข้ากันดี แล้วใส่เนื้อกระท้อนโขลกต่อไป
ตำแค่พอแหลกให้เข้ากัน
ใส่พริกน้ำปลาน้ำตาลถึงตอนนี้จะบีบมะนาวก็ได้หรือไม่บีบก็ได้ แต่ท่านให้บีบเสียหน่อยเพื่อจะได้รสที่แหลมกว่า ถ้าชอบมะอึกจนอดใจไม่ไหวก็ให้ใส่เสียในขั้นตอนนี้
พริกขี้หนูครับสิบเม็ดเหมือนเดิม ครับบุพอแหลก
น้ำพริกกระท้อนสามารถทานได้ตั้งแต่เสร็จขั้นตอนใส่มะอึก ตักใส่ถ้วยกินกับผักสดต่างๆ เป็นต้นว่า มะเขือ แตงกวา ขมิ้นขาว ยอดผักบุ้ง ยอดกระถิน แหนมด้วยปลาทูทอด หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เขียนว่า เพียงเท่านี้ก็เป็นกับข้าวได้หนึ่งมื้อแล้ว แต่ถ้าอยากให้สำรับนี้ใหญ่ขึ้นไปอีกทอดหนึ่ง ก็ให้เอาหมูหวานมารับประทานด้วย เมื่อพูดถึงหมูหวานซึ่งเข้ากันได้กับน้ำพริกหลายๆครกอย่างวิเศษ สมัยก่อนก็เป็นของกินติดบ้าน ทำทิ้งไว้เยอะๆ เมื่อเวลาจะกินก็อุ่นทานจนกว่าจะหมด เพราะเมื่อหิวหน้ามืดตาลาย มีข้าวเปล่ากับหมูหวาน แหนมน้ำพริกสักถ้วย เท่านี้สวรรค์ก็อยู่ในบ้าน มากกว่านั้น หมูหวานทำให้น้ำพริกอร่อยขึ้น ทานข้าวได้มากขึ้น น้ำพริกกระท้อนยังสามารถปรับเป็นน้ำพริกกระท้อนผัด ทำให้เก็บไว้ได้นานๆ วิธีการต้องเอาน้ำพริกกระท้อนที่ตำแล้ว ลงผัดในน้ำมันหมูที่เจียวกับกระเทียม
น้ำมันจะมากจะน้อยนี่ก็แล้วแต่ความพอใจ ผัดแค่พอสุก สีมันเข้มขึ้นด้วยนะ หอมนะ หอมมากเลย
มากมาก มากมาก
นะครับ ผัดแค่พอสุก
เมื่อผัดได้ที่ คำว่าได้ที่หมายความว่าเครื่องทั้งหมดที่อยู่ในเนื้อน้ำพริกสุกทั่วกันดี จากนั้นน้ำพริกก็จะกลายร่างเป็นน้ำพริกผัด จะรับประทานมากน้อยเพียงใดก็ใส่ถ้วย เอากระเทียมที่เจียวน้ำมันหมูโรยหน้า ส่วนที่เหลือเก็บใส่ขวด ถ้าจะให้ดีต้องเข้าตู้เย็น เก็บไว้คลุกข้าวกิน น้ำพริกกระท้อนถ้าไม่ชอบแบบผัด ก็ให้ทานกับผัดต่างๆ และปลาทูทอด แต่เมื่อผัดแล้วก็ใช้รับประทานด้วยการคลุกข้าวสวยร้อนๆ ไม่ต้องมีผักแหนมใดๆทั้งสิ้น ไม่เพียงแต่กระท้อนเท่านั้นที่ผัดเก็บไว้ได้นานๆแต่ยังมีน้ำพริกมะดันอีกด้วย
ครับผมถ้าว่าชอบมากชอบน้อยก็ผัดให้มันเยิ้มก็ใส่น้ำมันเยอะหน่อยเราใช้น้ำมันหมูจากกากหมูเจียวเมื่อสักครู่นี้นะครับผัดแค่พอสุก จากกากหมูตั้งกระทะให้ร้อน นะครับ
ในหนังสือบอกว่าอยากให้เยิ้มเท่าไหร่ก็มากเท่านั้น
ให้เยิ้มใช่ครับผม สามารถเก็บใส่ขวดโหลใส่ตู้เย็นเอาไว้ทานได้นะครับ ผัดให้สุก
น้ำพริกมะดันมีเครื่องแกงเหมือนน้ำพริกกระท้อนทุกอย่างแต่ควรใส่กากหมูให้มากหน่อยถึงจะดี และน้ำพริกมะดันตามตำราท่านว่าเป็นน้ำพริกชั้นดีเพราะฉะนั้นควรใส่ปลากรอบมากกว่ากุ้งแห้ง เช่นเดียวกับน้ำพริกในสารบบน้ำพริกผัด น้ำพริกมะดันใส่ขวดเก็บเข้าตู้เย็นรับประทานได้ทุกเมื่อและทุกมื้อไม่ว่าจะเป็นอาหารเช้าสายบ่ายเย็น หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์รับรองว่า หากทำตามสูตรกินมื้อไหนก็อร่อยมื้อนั้น ถ้าใครตำน้ำพริกกระท้อนได้ก็จะตำน้ำพริกมะดันได้ ในวงการกับข้าวไทยท่านถือว่าคนที่ทำน้ำพริกมะดันอร่อยถือเป็นกุ๊กชั้นเยี่ยม ผู้ที่มีความชำนาญที่ผ่านน้ำพริกมาตรฐานเท่านั้นถึงจะล่วงรู้ความลับของเนื้อหาน้ำพริกในส่วนที่เป็นความอัศจรรย์ของรสชาติเช่น หากจะตำน้ำพริกด้วยผลไม้ดิบรสเปรี้ยวควรงดมะนาว ที่ว่างดมะนาวไม่ใช่เพราะเราไม่ต้องการมะนาว หากแต่เพราะว่าเราได้รสเปรี้ยวจากผลไม้นั้นมาแล้ว มิฉะนั้นน้ำพริกครกนี้จะเกิดอาการเปรี้ยวซ้อนเปรี้ยว แต่อย่างไรก็ดีน้ำพริกก็ได้สะท้อนคุณลักษณ์สำคัญของคนไทยอีกอย่างคือการอลุ่มอล่วย ขนาดน้ำพริกผลไม้ที่คนโบราณห้ามนักหนาว่าอย่าใส่มะนาว หากออกมายังไม่เปรี้ยวเป็นที่ถูกใจจะเติมมะนาวบ้างก็ได้ หรือถ้าไม่มีมะนาวก็ให้หาของเปรี้ยวอื่นๆมาทดแทนกัน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเปรียบเทียบวัฒนธรรมการกินการอยู่ของไทยกับหลักโภชนาการ หรือท่านอาจหมายความถึงอย่างอื่นอีกร้อยแปดพันประการ สุดแต่ว่าเราจะตีความกันไปอย่างไร ในบทที่หกน้ำพริกกระท้อนหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชสรุปสั้นๆในบรรทัดสุดท้ายว่า แม้ในวงการกับข้าวไทยจะถือว่าคนทำน้ำพริกมะดันเก่งนั้น จะเป็นถึงยอดกุ๊ก แต่ถ้าคนทำเป็นภรรยาก็จะเข้าสุภาษิตเสน่ห์ปลายจวักสามีรักจนตาย ทำกินกันสองคนก็รักกันสองคนไปจนตาย